อ่า
สวัสดีครับพี่น้อง
ซื้อหยังมาฝากมานี่ อ้าว
เอาพิซเอาพิซซ่ามาฝากเอี้ย
ป้าโธ่
ค่อย
มึงเด้อหนน่ะ
ค่อยกินไปสองชิ้นแล้ว
จ้ะ โอ้ยฉันท้าท่าเสือกระแดงปากกระแดง
<laughs>
คนงาม
เออ มื้อ
กินได้ไหมกินได้ไหม
มื้อนี้มาขอเฟียงเยวันก็เลยอั่นซื้อคันพิซซ่ามาสู่เรากินนำ
บอสจะไปปลูกผักซื้อๆนี่บ่เอาดอกอันเป็นเส้นๆนะเอาอันนี้เอาค่อยๆนี่เออ
วันนี้ไปปลูกผัก อันนั้นไว้เอี้ยขาย
จะบอกว่าให้ต้องเอาอันนี้
อันนี้กระสอบกันเด้อเมื่อไปได้จะไปเอา
เออ อันนั้นไว้เอี้ยขายอันนั้นเนาะ
ใช่
เอาเอาบ่เขาเห็ดนะนะเขาเจ้าอัดอัดอัดเป็นแผ่นๆนะบ่อัดแต่ไม่ให้ข่อยนี่เด้อ
ลูกเขาจะ อืม
เอออยากได้จักก้อนเนาะ
เออ
เอาไปตั้งเฮ็ดโต๊ะกินข้าวก็ได้มันเท่ดีอะ
เบิ่งชาตินะ เออ
อ่าค่าอาร์ตก่อนละที่หา
ก็
เอาท่านไหนอาร์ตเขาเขาไม่ได้อาร์ต
สามสิบบาท ได้สำนีวัดหน้า
นี่พี่น้อง เย่แล้วเผาถ่าน
วัดหน้าน่ะได้สำนีเพื่อ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีขนาดเอื้อยเลาก็มาเลาก็เผาเล่นไปเล่นไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา บ่าวเพชรก็อยากถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตของคนเราเนาะพี่น้อง ห่าพี่น้องเห็นแล้วคิดฮอดบ้าน อันนี้เลาก็เป็นออเดอร์สั่งเข้ามาแล้วเดะนี่ที่กองอยู่นี่พี่น้อง วันนี้สาวมลก็สิพาเอาเฟืองแล้วก็ไปเบิ่งผักป้านง
พริกมะเขือคอย
ว่าห้องเลยจ้า
กระนุ่งไปใส่ เอาหกสิบ
มาเอาเฟืองพี่น้องเอ้ย
บ่นี่ บัดเพิ่นอัดก่อนถ้าอัดแล้วให้ข่อยสักสองก้อนเด้อ อันเฟืองตัวนี้หาให้เขาอัดก่อน
อืม
อันนี้ค่ะเป็นพุยพุยนี่นะเอาไปโปก
อืม เพิ่นเอาไปปลูกผักเพิ่นซื่อดอก บ่ได้มาขุดปูหลายมื้อเนาะแม่เนาะ
หนาวก็ได้
เสียเจ้าแหมมันนี่ถืออันนั้นบ่ดอก
โอ้ยจางมันเถอะ
บ่ได้เอาหลายดอกเอาไปปลูกคนนั่นพอนั่นซื่อๆเออ
เอากระสอบนึง ลายบหลายกันนะ เขาทิ้งเลยได้
เอาให้นะ เออให้น้องมนต์เอาก่อนได้ไหม สาวมนต์ก็กำลังเคลียร์เอาเฟียงพี่น้องเพิ่นจักหาหยังมาให้น้องล่ะพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิหาให้หมด
เลิกเดือดแล้วนะ
บักกอกไอ้วันเนี่ยมัน
แซ่บแล้วตัวนี้เก็บแหนบใช่ไหม
เดี๋ยวมันหน่วยน้อยเนาะแปลกคือกัน
มามาเก็บประกอบแล้ว
โอ้ใจครับ
ไปไปพี่น้องไปเบิ่งบักกอก มันมันหล่นโอ้ยขอโทษลมเลยพี่น้อง
มันแซ่บ
อืมว่าไหนเห็นว่าพี่น้อง
โอ
บ่ได้ซื้อย้อนเลยเนี่ย
้ เก็บเอากันนะพ่อเก็บเอาเก็บเอา
นี่มะกอกเห็นว่า อืม แล้วมีต้นมะกอกเห็นว่าต้นใหญ่เลยมัน โอ้ยลมใหม่ขึ้นพี่น้องขอโทษขออภัย
เก็บไปตำ
อืม ว่าก็เห็นมันหล่นปกปกปกแปกอยู่
ลองคนกินลองก่อน
มันก็ฝาดฝาดสมๆแล้วสไตล์ประกอบเนาะ คือกันว่ากับบ้านเฮาซื้อ
มันแซ่บดูคือประกอบค่ะแหละ
<laughs> เดี๋ยวแล้วจะพันมะกอกหวานมาสิไว้แล้วเนาะ เออเอาเจ้านั่นแหละไอ้วันเอาไปปกผักซื่อๆ
แซ่บ ก็ชอบเดียวพ่อ
เออ
ไป ข่อยเอาไปปลูกต้นมะพริกจู่ๆ
โอเคได้บ่
แต่ว่า ความรสชาติของมันมันจะออกฝาดไรกว่าเปรี้ยว เปรี้ยวบ่ค่อยมี
อ๋อมันกลับมันกลับประกอบ
สรุปแล้ว มันบ่ค่อยแซ่บ
เออมีหลายพันธุ์เนาะเบิ่งแต่หน่วยก็อยากน้อยกว่านั่นโอเคครับไปน้องมาเบิ่งผักบัดนี้
ฝาด
โอ้เครื่องเสียงรถ
บ่แซ่บ
พ่อไอ้พ่อไอ้อันไอ้วันแล้วบ่เก็บไปกินนั่นล่ะ
เออมันบ่แซ่บ
โอ้เบิ่งหนานผักของอั่นป้านงบัด
อ๋อผลบานผักกาดอันนี้
อืม
ปัดซ่อมตัวนี้แล้วต้องใช้คุณปลูกมะถั่วแตงนะมันเห็ดที่เลย
อืม ดินมันดีมันปลูกหยังก็งาม
หัวหอมแดง
อืม
นี่หัวหอมแดงพอ
อืมหัวหอมแดงพี่น้อง
ผักหอมป้อม
อืมเราเฮ็ดจั่งแม่นผักบุ้งพร้อมคะน้าพร้อม
ดินเขาเจ้ามันอ่อนมันเลยขุดง่ายอันเฮาเพียงขุดได้กะนานหนึ่ง
อืม อืม แกน
มดลูกจนสิรุดออก
มือบ่าวเพชรจนแตกพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ มันแข็ง
อืม มือจนแตกบ่าวเพชรนะ
อืม
เฮ็ดสองมือเรียงกันมือแตกเลย เพราะว่าเราบ่ได้จับอันนี้โดนเดะโอ้ยหัวหอมนี่งามต้นหอม
เขาใส่หัวหอมแดงเหรอ
นี่แหละอันที่อันมาเก็บเห็ดอยู่นี่กับน้องม่วนก็อยู่นี่นะแม่เนาะนี่ป่านี่ล่ะเห็ดปวกพี่น้องป่าเห็ดปวกเด้อไปนี่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง อันตอนนั้นเก็บเห็ดปวกกันนะมันก็ขึ้นอยู่ดอนเนี่ยนะแม่เนาะอืมเถียงหน้าเราจะเป็นป๊าดคักอีหลีพี่น้องเลยสุดยอดเลยแต่นอนเว้นดีแท้
อันนั้นลาดอยู่นี่ค่ะปูนที่เฮาเอาให้เพิ่นเด้
อืม
อันลาดพื้นในเทียงอันนี้ของม้วนปูนกระสอบยี่สิบกระสอบที่มันเอาให้
อืม อืม
มันเลยเอามาลาดนี่
ไปพี่น้องวันนี้เฮาลมเย็นดีสุดยอดเลย
แล้วไม่ก็จะบ่มีเนาะแห่งแรงกัน
หน่อไม้ตอนนี้ก็บ่มีฮอดกินหมดละ <laughs> อ่ะพี่น้องมาฮอดเฮียนแล้วครับผมบาดไปจังไหนมาจังไหนเนาะเว้าให้พี่น้องฟังกันนะ
ฮอดเฮือนแล้วก็แอบ
เจ้าไปยังมาหมดมือเท่าคำเจ้าคือบ่หาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ข่อยก็มีโอ้ข่อยก็มีธุระบ้างแหละเนาะมื้อๆก็เห็นว่าสิมีแต่กินกับนอนซั่นบ่
เจ้าไปเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
ข่อยไปเอาทะเบียนรถก่อนที่จะออกไปข้างนอก
อ๋อใส่บอกพี่น้องได้บ่ทะเบียนรถอันใด
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
เอ้ยเว้ยเพิ่นบอกเลยพี่น้องเพิ่นเพิ่นบอกลุงป้าเลย ที่บอกให้ซื้อหวยแม่นบ่
แมนค่ะ
ก็คือได้ยินว่าเขาเจ้าบอกไปเอาตั้งสองสามเดือนมัน
อืม
<laughs> กัน
ขอยก็ว่างไปเมื่อนี้ข่อย
อืม
ข่อยไปจ่ายงวดพอดีเมื่อนี้วันที่สามสิบแล้วข่อยไปจ่ายงวดรถ
อาจจะคือบ่จ่ายในแอปคือเก่า
อันตะกี้ปกติก็จ่ายอยู่ในแอปหั่นล่ะและบัดนี้ที่นี่แบบคนที่เฮาจ่ายในแอปเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ย้ายเพิ่นเปลี่ยนธนาคาร
ให้เขาไปเอานำเพิ่น
เออให้ไปเอาอันที่อันชำระเงินแบบแบบใหม่ว่าง่ายๆซะ
แบบ ไปเอาทะเบียนรถนำ
เอาทะเบียนรถนำเนี่ยว่าปัญหาคือเพิ่นอยากไปเอาทะเบียนรถนี่แหละคือแบบตั้งแต่ออกรถมานี่ได้หาหกเดือนแล้วคือแบบบ่ได้เข้าไปเลยนะพี่น้องค่ะ อืม ก็เลยอันจะไปเอาทะเบียนน่ะบ่ได้อันธรรมดานะเอารถไปใส่แล้วมันหนาว มันลมแห้งก็เลยบ่ได้เข้าไปบ่ได้เอารถเข้าไปก็เลย ไปเอาแบบนี้เลยพี่น้องค่ะ อืม
พอดีไปจ่ายตลาดนำ
นี่เด้อค่ะผู้ใดสิซื้อหวยก็ซื้อแล้วเด้อค่ะเด้อนี่เนี่ยหกหนึ่งศูนย์หกเด้อพี่น้องค่ะ
เพิ่นจนถามข้อยว่าผู้เจ้าคือหัวก็มาเอาอั่นอ้ายบ่ได้คานมาทางนี้จักเที่ยอ้ายก็จั่งใดล่ะอ้ายบ่ง่ายๆก็คันได้มีเวลาไปเอาพี่น้องว่ารถเราบ่ค่อยได้ใช้เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
มอไซค์มันก็จอดอยู่ซื่อบ่เป็นเลยบ่ได้ไปเอาเพิ่นก็บอกตั้งสองสามเดือนแล้วล่ะ
เวลาค่ะแต่เฮ็ดธุรกิจอยู่
<laughs> มันมันบ่ได้ไปไสบ่เป็นได้คันได้ไปเอาเพิ่น
ธุรกิจ
อืม
ธุรกิจกินกับนอนพี่น้อง
เพิ่นอยากให้เขาไปเอาเพิ่นเลยบอกว่าให้มาเอาแนวจ่ายเงินใหม่นำก็เลยเพิ่งเข้าไปเอา
ธุรกิจข่อยคือกินกับนอน
ครับ เนี่ยพี่น้องเลขสวยบ่
สวย
หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งก็อันนี้ดอสดาเหรอ
ดอยชดาสวมพันธ์
คล้ายๆตอประตักเนาะ
เนี่ย เออกับต่อว่าตากมันจะมีสองยักษ์
สี่
เอออันนี้มียักษ์เดียวบ่มีเลย มันขอดหัวไปเลย
ส่วนมากคนไทยเพิ่นก็บ่ค่อยได้ใส่เนาะอันนี้เนาะ
บ่ค่อยได้ใส่
แต่ก็ไกลมุกดาหาร
ก็ใส่อยู่คำว่ากฎหมายก็ใส่ตัวนี้บ่แม่นบ่เออเนาะกฎหมายโอ้เป็นกฎพอดีเลยอืม
อืม
อืมกฎหมายก็เขียนแบบนั้นน่ะกฎหมาย
เอาได้แล้วเจ้าสิไปเฮ็ดอะไรบัด
อืม ข้อยก็สิไป
ต้องไปเจาะน็อตใส่
จริงๆแล้วข้อยขี่มอไซค์ไปร้านเขาเจ้าก็สิใส่ให้เลยแหละแต่ว่า
ป้ายวงกลมอยู่ในหน้ารถ
ข้อยเอารถใหญ่ไปมันล่มลูกข้อยมันหนาว
คันอันคันสีขาวน่ะบ่ได้ต่อเป็นรถหรือบ่จัก
บ่เป็นหยังข้อยถามเขาแล้วรถก็เอามาต่อเขาเจ้าปรับนิดหน่อย
แม่นบ่
อืม
เออ
เพราะว่ามันอยู่พู้นเด้อ้ายเลยบ่ได้ต่อ
อันเขาถามอยู่บ่
ข้อยเว้าให้ถามเขาเจ้าเอาความรู้
ถามว่า
ว่ารถข้อยปีหนึ่งแล้วก็บ่ได้ต่อทะเบียนข้อยเฮ็ดจั่งใดล่ะรถข้อยอยู่ระยองบ่เป็นหยังจ้ามาก็มีค่าปรับแหน่นิดหน่อยตามอิหยังเพิ่นก็เว้าไป
เขาก็ต่ออยู่พุ่นก็ได้ใช่ไหม
ต่ออยู่ไสก็ได้เออเอาบัดนี้เจ้ามีทะเบียนแล้วก็มีหยังแหน่
โอ้ยลูกข่อยก็หายหายจักเป็นผู้ใด
อันอันนั้นถุงปุ๋ยทางหลังแม่นหยังหั้น
เอากับเฟืองข่อยไปเอามาเด้ข่อยสิมาใส่ต้นมักพริกมักพร้อยสะพักข่อยนี่ล่ะ
อ๋อ เออเอาเอาเอาเพิ่นไปตลาดมาได้หยังเอา
อืม ได้พักนี่เด้นี่นี่นี่กะ
อากาศกวางตุ้งอันนี้เนาะ
กำละห้าบาท
อืม
อืม
โอ้ยงามหลายพี่น้องหม้องนี้เขาเจ้าปลูกนี่มันได้งามเหมือนกัน
กำละห้าบาท
อืมสามกรัมก็สิบห้าบาท
อืมพอได้จะให้ฮอดยี่สิบแม่ค้าก็บ่เอา
อืม
ขายห้าบาทจ้าถ้ายี่สิบก็สี่มัด
<laughs> อืม
อันนี้ผักปลอดปลอดสารพิษเด้อปลูกเองเพิ่นว่าเขาก็เลยซื้อพี่น้อง
อืม แล้วก็อันนี้คือข้อยดึงโอ้ยจับออกมามันเลยขาด
มันคือเหี่ย
อืม
ก็รุดอะไร
หัวผักพอนี่นะจับมันขาด
อันนี้หาแพงอยู่แต่นะ
อืม
สามสิบบาทเหมือนกัน
อืมหัว ครับ
สีเหลือง
บ่ผักกะหล่ำบ่นี่เขาเอิ้น สลัดบ่เออสลัดใส่ยำใส่หยัง
ฮัลโหล
ก็ตระกูลเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ
โลมันนาเอ้ย มันนา
แล้วก็มีบักพริกสด บักเขือเล่น โอ้ยสิยำอีหลีเนี่ยเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นซื้อแบบนี้มา
จักขอยก็ซื้อมาซื้อๆแล้วขอยเห็นมันงามขอยก็หยิบเอา
อืม เอาลงใหม่ลุงป้าเบิ่งดูจักหน่วยดูได้บ่
อะไร
อันมักพริกอ่ะ เออนี่
เขาอยากปลูกพี่น้องปลูกได้ป่ะพ่อ
อาจากเด้อข้อยก็บ่มีความรู้เอื้อน
ไปหาพันธุ์มาปลูกป่ะ
อืม
ปลูกได้ป่ะ
ไอ้หน่วยเลี้ยงอยู่ไสล่ะบัดนี้
นี่ เลี้ยงกับแตง
อืม อืมเอาแล้วก็อิหยังนี่
หน่อไม้ซื้อมาแกงคืออยาก
หน่อไม้ไร่
คืออยากเนี่ยสิดังไฟต้มไปอยู่
หน่อไม้ไร่แล้วก็ได้ เห็ดขอนเห็ดบดอิหยังก็ว่าไปแล้วพี่น้องแล้วก็ ชะอมผักขานี่ล่ะโอ้ยนี่ที่เด็ดเราอยู่ตรงนี้ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กุ้งสดพี่น้องคือเก่านี่แหละเอาพี่พี่น้องเบิ่งได้ไหม
อืมกับกุ้งแหละ
อืมโอ้ใส่พอดีงาม ไม่ยังยุ่งไต
แพงเด้อกุ้งกับแพง
ไม่ยังยุ่งไต
หนวดปลาหมึก
โอ้อันนี้เขาเรียกปลาหมึกอ่ากระดองเด้
เอาดิเอาแม่เอาให้ซะแม่เอาให้ซะเอาเอาเอา
โอเคโอเคเอาเอาเอาให้ให้ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กวนเขาแล้ววันนี้ลูกข่อยก็จะไปซ้ำนี่เนาะแม่เนาะ
เอาเลย จ้า
พอนไม่คลิปหน้า
เอาลูก
สวัสดีครับผมขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้องเป็นแบบเมื่อวานนี่แหละ